นะคะปานเดือนปานเดือนก็กับพี่อ้ำเนาะ
ใช
กับพี่อ้ำจะเจอกันหลายเรื่องมากๆแล้วก็เขาเรียกว่าจะสลับกันดีสลับกันร้ายอ่ะสลับกันเอาคืนต้องบอกแบบนี้ดีกว่า
่ ค่ะ อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะกลับมาที่กลับมาที่สกินแคร์ของยุ้ยต่ออันนี้ยุ้ยฝากด้วยอยากให้ทุกคนได้ใช้ใช้เซรั่มเป็นตัวแรกนะคะเซรั่มเนี่ยจะมาในรูปแบบของเซรั่มเซรั่มเนาะเพราะฉะนั้นจะซึมเข้าสู่ผิวได้ค่อนข้างดี แล้วก็ได้ลึกถึงระดับเซลล์เลยเช่นกันนะคะอย่างที่ยุ้ยบอกว่าสารสกัดของเราปลอดภัยนะคะคนท้องใช้ได้ค่ะคนให้นมลูกก็ใช้ได้ยุ้ยเนี่ยใช้ตั้งแต่แบบตั้งแต่ยุ้ยผลิตมาก็คือสี่ปีแล้วยุ้ยทำอีกซี่
สี่ปี
ยุ้ยทำอีกซี่ยุ้ยท้องเนี่ยยุ้ยไม่กล้าใช้อะไรเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดหน้าแพ้สารขึ้นมาหรือว่าเกิดอาการแพ้ขึ้นมาเรามีลูกเนี่ยบางทีถ้าไปเจอสารสเตียรอยด์ต่างๆเนี่ยมันจะมีผลต่อลูกด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้ปลอดภัยแน่นอน
อ๋อนี่ นู่นดูดิ ดูดูดิ
อันนี้ยุ้ยอยากให้เชื่อมั่นเลยแล้วราคาเนี่ยวันนี้คุ้มมากๆไม่เคยทำราคานี้ที่ไหนมาก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้พิเศษเลยนะคะสำหรับใครที่รออยู่โปรนี้ทั้ง
ข้างหลัง
ไวเซรั่มและ ไวครีมตกชิ้นละสี่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นคู่นี้แปดร้อยเก้าสิบต้องเรียกว่าเป็นเซ็ตคู่กู้ผิวเลยก็ว่าได้ใครที่แพ้สารมาโดยที่มั่นใจแล้วว่าไม่ได้แพ้ของยุ้ยไปแพ้มาจากที่อื่นนะคะสามารถใช้เซตนี้ในการกู้ในการรักษาบำรุงแล้วก็ดูแลผิวฟื้นฟูผิวให้กลับมาแข็งแรงจากข้างในได้เลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ตะกร้ามีตะกร้าเดียวเลยทั้งไวเซรั่มและไวครีมนะคะอยู่คู่กันแปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อันไหนใช้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูใช้คืนนี้อ่ะ
อันดับแรกเอามาให้น้องด้วยนะคะอันดับแรก
เพราะว่าหนูโซมมาก
ล้างหน้าเสร็จเช็ดหน้าแห้งใช้ไวเซรั่มก่อนใช้ทั้งกลางคืนและก่อนนอนเลยได้เลยค่ะใช้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนเป็น
วายเซรั่มขอดูเนื้อหน่อยนะคะ
day cream night cream นะคะไม่ต้องแยกใช้เลย
ไม่มีครีมค่ะพี่ยุ้ยอ๋อเพิ่งเปิด
<laughs> กดกดเป็นฝาปั๊มหนึ่งกระปุกสามสิบกรัมนะคะหนึ่งกระปุกสามสิบกรัมใช้นี่มาแล้วเจนนี่เอานี้เลยหนึ่งกระปุกสามสิบกรัมเพราะฉะนั้นหนึ่งกระปุกใช้ไปเลยประมาณสองเดือน
อ๋อตัวนู้นดีกว่า หนูขอเขาดาวสิบเจ็ดล้านกับพี่ยุ้ยค่ะ
ครีมตัวนี้ก็สามสิบกรัม เย้จัดไปเลยค่ะขอบคุณค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งกระปุกตัวนี้ก็สองเดือนเต็มเช่นกันนะคะใช้ไปเลยห้าจุดใต้ตาที่มีริ้วรอยเล็กๆสามารถใช้ได้เลยนะคะตัวนี้เขาจะมีสารสกัดที่คล้ายๆโบท็อกไลฟ์
โอ้ อุ้ยชุ่มชื่นมาก
แล้วก็จะซึมเข้าสู่ผิวไปเลย
อุ้ยทำไมมันเงาอ่ะพี่
เขาจะซึมเข้าสู่ผิวไปเลยเงา
ดูดิ
แล้วก็ทำให้หน้าของเราอ่ะตัวนี้มีเขาเรียกว่าสเต็มเซลล์กุหลาบ
อุ้ยทำไมเงาวะ
เขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ย ชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็เหมือนกับผิวเด็กอะผิวฟื้นฟูให้ผิวของเรานุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นเพราะฉะนั้นถ้าใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งตอนเช้าและก่อนนอนเนี่ย
เฮ้ย
ค่ะ
ลองสังเกตสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์จะเริ่มรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยนุ่มขึ้นชุ่มชื่นขึ้น
ค่ะ
แม่อย่าหันหน้ามาสิแม่อย่าหันหน้ามานะ
การแต่งหน้าก็จะติดมากขึ้น
ค่ะแม่ไม่หันไปค่ะ
การแต่งหน้าก็จะติดมากขึ้นจริงๆเซตนี้ใช้ได้ตั้งแต่อายุแบบสิบกว่าปีขึ้นไปสามารถใช้ได้โดยเฉพาะใครที่เป็นสิวอักเสบต่างๆหรือเกิดการอักเสบต่างๆบนใบหน้าสามารถใช้ได้เลยใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะแล้วก็อย่างที่พูดว่าปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยว่าใช้แล้วจะ มีอาการแพ้หรือเปล่ายุ้ยขายตัวนี้มาสี่ปีแล้วนะคะมีแต่ลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำแล้วก็กลับมาบอกว่าเซตแรกก็เริ่มเห็นผลแล้วและที่อย่างที่น้องบอกว่าพอพอทาปุ๊บเนี่ยเขาจะซึมแล้วก็มีความชุ่มชื่นเพราะในนี้มีสเต็มเซลล์กุหลาบที่บอกว่าเขาจะช่วยฟื้นฟู
ช่วยบุ๊กด้วย
ผิวของเราเซลล์ผิวของเราให้เขาเรียกว่ากลับมาดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นสารสกัดจริงๆมีอยู่ในตะกร้านะคะที่ยุ้ยพูดไปไม่หมดสามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปดูรายละเอียดต่างๆรวมถึงรางวัลนะขอโชว์นิดนึงแล้วกันนะคะรางวัลตัวนี้อ่ะข้างกล่อง รางวัลที่เราได้รับเป็นรางวัลจากสารสกัดที่เราได้รับรางวัลเหรียญทองเหรียญทองที่เราได้รับระดับโลกนะคะเพราะฉะนั้นฝากทุกคนเย้
อุ้ยสิบเจ็ดล้าน
ขอบคุณนะคะ วันนี้อยากให้ได้โปรนี้เพราะว่าโปรนี้เป็นโปรพิเศษจริงๆนะคะที่มีเฉพาะไลฟ์นี้หลายๆท่านบอกว่าโหไลฟ์พี่ยุ้ยยังไม่ได้ราคาแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ตรงนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะคะทั้งไวเซรั่มและไวครีมทุกคนใช้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนอันดับแรกล้างหน้าเสร็จเช็ดหน้าแห้งใช้ไวเซรั่มก่อนไวเซรั่มเสร็จทาจนซึมเข้าสู่ผิวหน้านะคะเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยไวครีมตัวนี้ริ้วรอยเล็กๆใต้ตาสามารถใช้ได้เลยนะคะใช้ได้ทั้งใบหน้าและลำคอใช้ได้หมดเลย
อืม ค่ะ
ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ
อ่า
อื ม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อุ้ย สิบเจ็ดล้านแล้วว่าอ่าหนูขอเช็คให้นะคะ
เย้
ขายดีมากทั้งสองตัวเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอดูอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเล่น TikTok กับหนูหน่อยนะคะ
ได้สิ
เล่น TikTok เลยจ้า
โอ้โห
เล่น TikTok เลยใช่ไหม
เล่น TikTok
ขายได้ทั้งหมดก็คือ
ยังไงคะเอาหวีผมให้แม่
อ่า
ทั้งหมดนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็ ฟังเพลินเลยฟังเพลินอย่าลืมฝากกดตะกร้าด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวดูต่อตอนนี้น้องๆมารอกันแล้ว
พี่ยุ้ยค่ะ
ค่ะ
ได้ก็คือหนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่ะ
เย้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขายดีอ่ะปังมาก
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวหาเพลงแป๊บหนึ่งค่ะ
ขอบคุณเจนนี่ด้วย
เดี๋ยวหาเพลงก่อนนะคะ
หาเพลงก่อนด้วย
เมื่อเช้าเล่นกับพี่แพนไปแล้วด้วย
อืมเมื่อเช้าแพนเค้กมาสวยเชียว
พี่หนูใส่ชุดนอนอยู่
สวยงามสง <laughs> สวยงามสง่าดุจนางพญามากเห็นแล้ว
พี่เขาสวยมาก
สวยมาก
นางพญาสุด เดี๋ยวหาก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันเนาะเดี๋ยวเธอ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวหาเพลงก่อน
ไม่ถ่าย
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะใครที่อุดหนุนมาขอให้ได้คืนกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ โอ้โห
อ่าเรามายืนถ่ายกัน
ยูจินมา
ถ่าย TikTok
ยูจินมาเล่น TikTok กับป้ายุ้ยหน่อยได้ไหม
มามาเร็ว
ได้เลยค่ะอ่ะ
เดี๋ยวพี่ยุ้ยมาอีกบอกพี่ยุ้ย
โอ้โห เดี๋ยวพี่ยุ้ยมาอีกใช่ไหม ไหนแล้วเดี๋ยวตรงนี้ใครอยู่ใช่ไหมคะ
นี่ตรงนู้นได้ไหมคะ
ตรงนี้ค่ะพี่
อ่า
อ่า
ยูจิน ยูจินไปเล่นกับพี่ยุ้ยไหมคะ
ก็คือจะเป็นเพลงแบบว่ารูปร่าง
ได้ไหม
เป็นไงลูกมา
อ่าเหมือนพี่แพนอะไรเงี้ยคอนเทนต์เดียวกันแต่คนละคนกันเก่งมาก
น้องบอกว่า
ไปไปทางพี่ยุ้ย ไปพี่ยุ้ยข้างหน้าเลยพี่ยุ้ยเล่นกล้องเลยหนูยืนมอง
อ่าได้เลยค่ะ
พี่ตรงกลางได้เลย
ได้เลยค่ะ
ไปคุณน้อย
ยังไม่ได้ฟังเพลงเลยนะเนี่ย
ยูจินยิ้มหวานลูกยูจิน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยกันนิดนึงนะมาแกขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนิดนึงได้ไหมคะกับพี่ยุ้ยในนี้เลยค่ะถ่ายในนี้เลย
ลูกค้า
ชุดนอนเลยอ่ะ โอเค
ชุดนอนจริง
ชุดนอนจริงๆโอเคค่ะยูจีนลูก
อุ้มหลานก่อน เอาอุ้มหลาน มึงอุ้มหลานอุ้มหลาน
ยูจีนนี่อุ้มหลานนะ
อุ้มหลานจะได้หลานไปปิดตัวไงหลานจะได้ปิดบังมือ
โอเคโอเคอ่ะยูจินขาหันมามองป้านะเอาพี่ยุ้ยป้ายุ้ยเขาจะให้ป้ายุ้ยเปล่า
ๆโอ้
โอเค
เหรอคะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวไปลาบูบูแล้ว
น่ารักโอเคหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ยิ้มหวานเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เมื่อเดี๋ยวรีบกลับมานะ
มาใหม่นะคะพี่ยุ้ย
ได้เพื่อน
โอเคทุกคนบูมไปธุระแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวรีบกลับมา
มาเดี๋ยวมีพี่กุ๊บกิ๊บมารอแล้วก่อนที่ขึ้นพี่กุ๊บกิ๊บขอขายสินค้าตัวที่อยากขายมากๆตัวนี้ก่อน ลาบูบูลาบูบูขอแปดสิบล้านหัวใจให้ลาบูบูหน่อย อ่ะ หยิบมาเลยค่ะมีตัวสีอะไรบ้าง
โอ้โห
นะ
มีมีหลายมีหลายแบบ
มีตัวเล็กตัวใหญ่ด้วย
มีเฉพาะ
ขอ airtime ให้ลาบูบูแป๊บหนึ่งนะคะ พี่